ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้า John Wick เจ้าเฮ้ยเอาใหม่คัดคัดคัด เฮ้ยเจ้า John Wick แกโทษฐานเป็นกบฏแกต้องถูกประหารชีวิต แต่ฉันมีปืนนะพวกแกเป็นแค่ดาบโง่เฮ้ย แกหนีไป แกหนีไป เฮ้ยอะไรนะแกหนีไปที่ไหนไม่รอดอีกแล้วเพราะว่ากองทัพอัศวินของฉัน ล้อมตัวแกไว้หมดแล้วไหนล้อมมีแค่หน้าฉันเอออะไร เลิกเล่นแล้ว วันนี้แกก็ต้องตาย เจ็บคอมันอ่ะ อ่ะคราวนี้ค่อยฉันก็เลิกเล่นจริงๆแล้วสรุปแกโทษฐานเป็นกบฏ อะไรอ่ะคนอื่นเป็นกบฏแท้ๆแต่กลับมาเลือกคนที่ไม่รู้อีนงอีเหนอะไรมาเป็นกบฏอย่างนี้ไม่ได้ ทำไม่ได้แกจะต้องมาสู้กับฉันผ่านฉันไป ก่อน อย่า โอ้มันเราตายหมดเลยครับท่านเออ คือพวกเราไปที่ ดาบโง่ๆแล้วก็ไม่สู้ได้อะไร เราต้องสู้ได้สิปืนไม่ใช่กระจอกกระจอกดาบนี่แหละเก่ง แต่มันเป็นปืนยิงกระสุนตายนะครับท่าน โอ้ยเกี่ยวเชื่อฟังฉันหน่อยสินี่เนี่ยดาบมันโหดเป็นไง เนี่ยยอเฮ้ยเฮ้ยอ่า เออดาบมันโหดมาก ไม่นะท่านพระราชาแกแขนให้ท่านพระราชา โอ้ยมันหลบได้ครับเพื่อนจอน เออเพื่อนจอนสันเออ ทั้งจอนมาจอนสันตายเลย เออ เอ๋วัดนี้เขาวันนี้อยู่กับช่องหา เอ ที บี Production ครับโอ้ซึ่งวันนี้ก็อยู่กันในเกมแท็บเกมบักตัวนุ่มนิ่มที่นายหังชอบเล่นกันอีกแล้วนะครับยูฮู ซึ่งวันนี้เราก็กลับมาเล่น John Wick กัน เดี๋ยวเดี๋ยวแรกมันก็ต้องเจอแบบ โอ้โห เครื่องยิงหินนะครับ เออเครื่องยิงหินเอาไว้ทำลายเมือง เครื่องยิงหินไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่เพราะนี่มัน เปิดโลกไงเออ แล้วเรา John Wick โหลดโหลดแล้วหลบสบายเลยกันหรือไม่ก็กระโดดข้าม เออนะครับนะ เออยิงนี่แต่แกตายเลยฉันยังไม่ตายเฮ้ยทำไมมันอื่นจังเลย John Wick John Wick ไปช่วยฉันเถอะไปเออ แกอยู่ฝั่งพระราชาฉันก็ไม่ ไว้ชีวิตคนที่อยู่ฝั่งพระราชาเพราะมันกล่าวหาฉันเป็นกบฏแต่นี่ฉันไม่ได้เป็นกบฏสักหน่อยแล้วที่บักแซนเป็นกบฏ เออ ไม่ได้พูดถึงเทพเจ้าแซมนะหมายถึงนักรบแซมเป็นกบฏ เออ นั่น แหละ แกเรียกฉันเหรอ เฮ้ยเฮ้ยทำยังไงดีวะจะไม่ได้บุญเชื่อมันมาเลยแกเรียกฉันเหรอ นี่ปัดได้เออไม่ปัดได้ไม่นะอย่าทำฉันเลยอะกลัวกลัวกลัว อย่าอย่าอย่า อย่า ฉันหลบได้ เออ คราวนี้ตายจริงนะไม่หลบแล้วเออ แกเรียกฉันเหรอ ฮ่าฉันยังไม่ตายหรอกแค่นี้มันเบาเกินไปงั้นฉันเอาเทพเจ้าแซมมาเลยละกันฮะเทพเจ้าแซมไม่เทพเจ้าแซมมันมามาแล้ว อย่า ต่อไปมันต้องเจอกับ ซามูไร ชุด เกาะ ดำ อย่าซามูไรชุดเกาะดำอย่า อย่า ฉันก็ฆ่าแกเฮ้ยอย่ามาฆ่าฉันอย่าเอ้ยดาบสกปรกสกปรกของแกออกไป ดาบสกปรกอะไรฉันล้างสไลด์มาแล้วเฮ้ยเกี่ยวอะไร เอาไปมันต้องเจอกับกองทัพปืน ทีนี้เริ่มทันสมัยขึ้นมาหน่อย พระราชาก็ต้องเป็น ตุ๊ดเธอไม่ใช่ เทพเจ้าตุ๊ดเธอไม่ใช่เทพเจ้าซีอุด ซุดตุ๊ดเฮ้ยอะไรของนั้นคนนี้ซีอุดถูกแล้วซุดกระดูกแล้วนั่นแหละ อืม เล่นภาษาด้วยเทพเจ้าซีอุยเฮ้ยซีอูดเฮ้ยซุดเฮ้ยถูกแล้วเอออะไรนั่นหนาเนี่ย ตัวเลย เออมือปืนยิงมาแล้วเออซุดก็ตาย บัตเตอร์อันนี้มันอ่อนเกินไปมันต้องมีกองทัพโล่ด้วย ฮอปไลท์ก็มาอะไรก็มี เออ ฟาเลงก็มา ฟาเลงก็มาไมมิมีไมโดทอก็มี นี่ เออฆ่ามันลุมฆ่ามันเลย เฮ้ยหลบได้ฮึบย่าย่าย่า ยิงอูซี่อูซี่ทักแมทอยู่โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บตี ย่าแกอย่ามาใกล้ตัวฉันเอาของสกปรกสกปรก ของแกออกไปอูทำไม่ได้ของฉันไม่ได้สกปรกฉันล้างสกอตไบรท์มาแล้วเฮ้ยอะไรของทางมันอ่ะ อย่าไบค์ที่แบบว่าจักรยานเหรอ มัวแล้วนี่มันไบค์เฉยแต่ไบค์จักรยานนั่นมัน bike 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 อ๋อ bike bike ขี่เฮ้ย เฮ้ยจะบอกว่า bike เขอะ bike เขอะกับมา bike ขี่อะไร มีการสอนการบ้านก่อนด้วยตอนตอนเลยต่อสู้กันเนี่ย เออนั่นแหละ เราไปจัดการมาเลยคุณอย่าไปจัดการฉันเออจะไม่ได้เป็นกบฏ แต่พระราชาบอกว่าเออที่จริงฉันก็เป็นพระราชาพระราชาใช่ไหมพระราชากับชาติมาเกิดใหม่ด้วยว่ะ เออแต่ใครเป็นการจำชาติก่อนได้วะเฮ้ย พระราชาบอกว่าแกเป็นกบฏแกอะไรเป็นพระราชาฉันมองเห็นอนาคตได้ อืม อืมนั่นแหละ ยิงอย่ายิงอ้าตายตาย เออข้ามเถอะ ต่อไปเราต้องเจอกับ อ่ะนี่ เพื่อตายยังไม่ตายเกือบตายยังไม่ตาย เออเอออย่ามาจิ้มฉันเกลียดแก ไอ้ไอ้โง่ฉันเกลียดกู เอ๋กูเออฉันเกลียดก็เกลียดวัว เออใครก็ได้วัวไม่ได้ไม่ออก นั่นแหละ ตอบ ไป มันต้องเจอกับค้อนนี่เอือค้อนตายหมดเลย ใช่ ฉันคือพระราชา อะไรวะเนี่ย เป็นมั่วจริงๆแล้วนั่นหัง ฉันคือพระราชาฉันจำชาติก่อนได้แล้วว่าฉันเป็นพระราชาและฉันก็มีลูกน้องสองคนนี่เออแล้วก็ตาย แล้วก็กลับชาติไปเกิดไปแล้วก็เกิดเออ คือคือเรียกยังไงวะ เกิดตอนแรกทำไม่ดีตกนรก ถ้าต่อไป ทำดีขึ้นสวรรค์เออแค่นั้นแหละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจมูกจมูกฝันดีฝันดี ฮ่าฮ่า